มกราคม สองห้าหกสาม ที่วัดละหาร ตำบลโสนลอย อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี พบพระครูสิริธรรมพาน เจ้าอาวาสวัดละหาร ติดโควิด สิบเก้า ทางนายสุจินต์ ชัยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี จึงมีคำสั่งคุมพื้นที่เร่งด่วน โดยทางวัดมีความประสงค์ที่จะร่วมมือกับทางราชการ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดมิให้กระจายไปในวงกว้าง อันจะเกิดความเสียหายต่อสุขภาพชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนนทบุรี มีคำสั่งปิดวัดละหาร เป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ด้านพระครูโอ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดละหารกล่าวว่า หลังมีการประกาศพบเชื้อโควิด สิบเก้า บริเวณวัด จึงงดให้ญาติโยมทำบุญที่วัด เพราะกลัวว่าเชื้อจะแพร่ระบาดกระจายไปสู่ญาติโยม ตอนนี้วัดปิดไม่รับงานใดๆ มีงานศพอยู่สองศพก็จะเร่งเผาในวันนี้ จึงต้องขอโทษญาติโยมด้วยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกนอกวัด จึงขอปิดวัด สิบสี่ วัน ตอนนี้ทางวัดได้สั่งข้าวกล่องมาส่งวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง ถ้าญาติโยมจะมาทำบุญก็จะจัดโต๊ะให้ไว้วาง หลังจากปิดวัด สิบสี่ วัน ทางวัดก็จะมีมาตรการตรวจเข้มมากขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และจะเปิดประตูให้เข้าวัดเพียงประตูเดียว
ประมาณเก้าโมงเช้า ประมาณเก้าโมงเช้านะสั่งสั่งปิดเลยก็บอกญาติโยมว่าตอนนี้มันพบเชื้ออยู่ที่วัด ก็เลยไม่ไม่ไม่ให้ญาติโยมงดทำบุญก่อน เราก็กลัวว่าเดี๋ยวเชื้อจะไปแพร่กับญาติโยมที่มาทำบุญทั้งหลายเนี่ยเพื่อเราปิดตัวเองก่อน แต่ตอนนี้ช่วงตอนบ่ายสาธารณสุข ที่ของอำเภอแล้วก็เทศบาลบางบัวทองนะ ก็ได้มาตรวจพระแล้วก็ญาติโยมที่อยู่ในวัดทั้งหมดเลย
วันนี้ใช่ไหมหรือเมื่อวานอ๋อ
เมื่อวานเมื่อวานมาตรวจเมื่อวานแล้วแต่ว่าช่วงบ่ายสามโมงวันนี้ผลก็จะออกมาว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็เขาจะแจ้งมาทางวัด
อ
แต่พือดีทางวัดนี่ก็เริ่มปิดเพราะไม่รับอะไรเลยเพราะว่าพอดีมันมีศพ
ม
ทีนี้เหลือศพอยู่สองศพก็เลยล่นมาเผาวันนี้ทั้งหมด
อืม
นะต้องขออภัยญาติโยมด้วย
อืม
นะเพื่อความไม่ให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยแล้วก็ไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจายออกไป นะแต่ว่าตรงนี้ก็งดก่อนขอปิดวัดสิบสี่วัน นะ
อืม
ก็ทางพระก็ได้ประชุมกันเรียบร้อยหมดแล้ว ประชุมผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็พระกรรมการ เมื่อวานนี้ ก็ตอนนี้ก็ทางวัดก็ได้ สั่งข้าวนะเป็นข้าวกล่อง มาส่งวันละร้อยห้าสิบกล่องเช้าก็ร้อยห้าสิบเพลก็ร้อยห้าสิบ นะแต่ว่าถ้าญาติโยมจะมาทำบุญเนี้ยก็จะมีเดี๋ยวจะมีโต๊ะจัดที่ไว้ให้ข้างนอกโยมก็มาวางไว้ แล้วก็เดี๋ยวพระก็จะมาเปิดประตูรับเข้ามาเองเนี่ยนะ จะให้ญาติโยมมาวางไว้เดี๋ยวจะมีทำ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 โต๊ะไว้ให้ เนี่ยนะก็เผื่อว่าไม่ให้ไม่ให้เข้ามาที่วัดก่อนช่วงนี้นะแต่เดี๋ยวพอเราครบสิบสี่วันเรียบร้อยแล้วทางวัดก็จะมีมาตรการ จะคุมเข้มใครที่จะมาเข้าวัดทำบุญก็จะต้องต้องตรวจกันเป็นพิเศษแล้วตอนนี้นะก็จะเปิดประตูเดียว คือเปิดประตูใหญ่นี่นะให้เข้าออกประตูเดียว นะก็จะจะจะคุมเข้มแล้วตอนนี้ <laughs> อ่าได้ขอ